ห้าร้อยบาทตีปูตาหนึ่งพันบาทนะคะ เดี๋ยวแม่ครูเอาขึ้นให้นะคะ อันนี้ก็คือแอปเปิลนะคะ ร่วมสะสมสร้างบุญกับปูนะคะเพิ่นได้สุขได้มานถวายปูสามมัดเพิ่นเล่น
โอ้ครับสาธุครับ
อั่งเปาปูโอ้ปูได้อั่งเปาสองพันพุ่นตัวนี้ แล้วก็มีติ๊บพร้อมนะคะ มีติ๊บนาคน้อยสามร้อยแล้วก็มีจิตก็คือ
เฮียน
เออนางเหียนนางจิตตัวก็คือการยาว
อืม
แล้วก็อ่อนนะคะนาง เออนางอ่อนผู้สี
อืม
ล้างถ้วยล้างชามนี่ดีเนาะก็หอยสังกับนกเนาะค่ะหอยสัง
ขอบคุณครับ
สามร้อยเอาไปนกน้ำเลือดนกก็สามโอ้เงินใหม่ๆเลยนี่
ครับ แบบ
ห้ามห้ามใส่เด้อเนี่ย
ติดกันเด้อ <laughs>
ครับเก็บที่กระเป๋าเลย
บ่จำเป็นห้ามใส่เด้อหอยสังเนี่ยเพิ่นให้ทิปคนละสามร้อยกับนกเลยนี่เด้อ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้แล้วก็นาคน้องง่อยนะคะ นาคน้อยสาม
ค่ะ
นี่หนูน่าจะแจ้งมาเปลี่ยนก่อนนะ
แล้วก็ การยาวเนาะค่ะการยาว
ใส่ครับควันถุง
การยาวสามค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
เฮียน
เออเหียน ได้เหียนแมันบ่
อืม เฮียน
เป็นนางเฮียน อันนี้อันนี้ก็นางอ่อนเนาะเอาให้ไอ้อ่อนสามร้อย โอ้ยสิเป็นตาอยู่เนาะอย่าเฝ้าให้
ขอบคุณครับ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวสิจัดการนะ
แล้วบุญก่อนเดี๋ยวจะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิเคลียร์ให้ ค่ะ อันนี้ขอขอบคุณขอบคุณคุณแอปเปิลหลายๆนะคะเนาะค่ะเพิ่นร่วมบุญมาได้สู่ได้มาน
บ่เย็นอันแม่ อาทิตยา
ค่ะ อันนี้ คุณอาทิตยายะลือลิหรือเอมี่นะคะ มิสเตอร์ มอเทนเนาะค่ะค่ะ และก็นางอามีนนะคะ
อืม
ขอถวายต้นเนาะค่ะถวายต้นเงินปัจจุปัจจัยร่วมสร้างนำปูหนึ่งหมื่นบาทนะคะอ่ารถเอียงมากๆค่ะร่วมสร้างมหาเจดีย์พวงมาลัยสิบเก้าพวงปัจจุปัจจัย
อาม่า อาม่า
นะคะ ร่วมบุญวัดพระแท่น
บ่แม่นเป็นรถเป็นขึ้นรถน้ำแข็งแม่นบ่
นะคะวัด
บ่ไปแล้ว
ค่ะ แล้วก็มีตีปูตา แล้วก็มีตีแม่คู่นะคะตียิ้มได้ยิ้มได้ห้าร้อยนะคะ จากคุณเอมมี่นะคะอ่าคุณยิ้ม
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ แล้วก็นาคน้อยหนึ่งพันนะคะ นาคน้อยหนึ่งพันแล้วก็น้องวันสองร้อยนะคะ
โอ้อากงมา อากงอาม่ามา
แล้วก็มีแตงโมมีน้องไอ มีขาสั่นขายาวนัชชาเอ พ่อกบคนละหนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้เขาพ่อกบ ค่ะพ่อกบ
ขอบคุณครับ
ค่ะมีแตงโม มีน้องไอนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็มีขาเหียน มีขายาว <laughs> ขาเหียนกับขายาว
อีกยังอีกนะ
เออแล้วก็มีเอกเนาะค่ะ ค่ะแล้วก็มีนาชาค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ คุณเอมี่เนาะค่ะ อันนี้ค่ะ ขออวยพรคล้ายวันเกิดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวสิเอาขึ้นให้ปู่เด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็มีซองแดง
ค่ะ
นะคะ ร่วมบุญมาทางแตงโมนางสาวสดสวยหน้าหานะคะร่วมบุญสะสมสร้างมหาเจดีย์หนึ่งหมื่นเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะคะ
ค่ะ
ลูกว่าจะไปกราบปู่อยู่เพิ่นมาแต่ระยองแม่นบ่โอ้คือระยะไกลอืม
บ่ บ่ฮอดค่ะห่างไกล
เออไกลเออเพิ่นเลยมาบ่ถึงเพิ่นก็ได้ฝากเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็ให้ทิปแม่ครูมา หนึ่งพัน บาทระยะทางสามร้อยยี่สิบห้ากิโลว่าซั่นว่า
โอ้ครับผม
ค่ะค่ะเพิ่นฝากให้ยิ้มห้าร้อยนะคะน้องไอห้าร้อยแตงโมห้าร้อยนากน้อยห้าร้อยนะคะอ่าอันนี้ยิ้มห้าร้อยเบิ่งก็ได้ยิ้มเด้อเบิ่งกันถ้ามันเกิน
ครับเกินบ่เป็นหยังครับ
เกินบ่เป็นหยัง
ครับ
แตงโมกับน้องไอค่ะ
ครับ
อันนี้นากน้อยห้าร้อยค่ะ
ค่ะ
เออ
ก็คือจะกำจับจับแม่นเถอะละปู่อย่าแต่มันติดมือค่ะสาธุหลายๆค่ะค่ะมีซองนะคะมีแต่เอียนะพอ
จำเนียนนะ
ค่ะ
เนาะ
ครับ
หมื่นบาท
ละเอียด
โอ้ หนึ่งหมื่น พุ้นติเนี่ย
โอ้ หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งพันพันหนึ่ง
หนึ่งพันพุ้นตัวเนี่ย
<laughs> รอตะปูอีหลีได้ค่อย
รอแต่ปู่มาเด้แตงโมก็ได้เอาวันนี้เพิ่นเอามาส่งแล้วเนาะมาพร้อมกันนางสาวทองวันมงคลมากไฟนะคะนางก๋วยเตี๋ยวนะคะร่วมบุญมา สามพัน บาทติปปู่ตาสองร้อยแม่ครูสองร้อยนางน้อยสองร้อยนะคะสาธุค่ะอันนี้ก็นางสาวเรวดีแสนศรีนะคะร่วมบุญมา สามพัน บาทติปปู่ตาสองร้อยแม่ครูสองร้อยนางน้อยสองร้อยค่ะผ่านมาทางแตงโมแม่นบ่นี่
เนาะ
น้ำหนักหน่อยที่โอ้ทางหนักหน่อยเนาะค่ะอันนี้ก็นางนงน้อยตั้งตั้งสิรินะคะร่วมสร้างมหาเจดีย์
เออ
สองพัน บาทที่ปูตาห้าร้อยแม่ครูสามร้อยนาคน้อยสองร้อยค่ะอันนี้ก็นางสมบัติบัวบานนะคะร่วมบุญมา หนึ่งพัน บาทพร้อมกับนางนรมนสุวรรณศรีหนึ่งร้อยบาทนะคะสาธุค่ะได้อีกอันนี้นั่นแล้วนะ
ไม่มีแล้ว
เมื่อแล้วเออเรียกเขายิ้มบัดค่ะอันนี้นางสมบัติคำเขียวนะคะถวายปูรวมสร้างนะคะแม่ครูสองร้อยยิ้มสามร้อยนางน้อยหนึ่งร้อยนะคะนางน้อยหนึ่งร้อยโอ้ติดกันดีแล้วนางน้อยเบิ่งดีเรื่องเงินใหม่เงินใหม่เอี่ยมอ่องเนาะค่ะแล้วก็
เอา
มียิ้มนำเนาะค่ะยิ้มสามร้อย
ขอบคุณครับ
สาวน้อยนาคน้อยค่ะ อันนี้ก็คือ นายกิตนันน้อยสุวรรณานะคะจากต่างประเทศแม่นบ่
ครับผม
ค่ะรวมถวายปู่ สองพัน บาทให้ตีปู่ตาห้าร้อยแม่ครูห้าร้อยนะคะก็มียิ้มมีแตงโมมีนาคน้อยมีเหียนมีการยาวมีน้องว่านเอกน้องไอซ์ณชาพ่อกบคนละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ค่ะพ่อกบหนึ่งร้อยค่ะ
ครับ
อันนี้ มีน้องไอซ์มีแตงโม
ครับ
มียิ้ม
ขอบคุณครับ
แล้วก็มีการยาว มีขาเหียน นาคน้อยด้วยเนาะ แล้วมีบ้านมีอีกคนละร้อยนะคะ นางจุฑาพรแป้นสุขานะคะถวายปู่ตาสองร้อยบาทแม่ครูหนึ่งร้อยยิ้มหนึ่งร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
นางอัมพรพลศรีนะคะห้าร้อยบาทที่ปู่ตาสองร้อยยิ้มหนึ่งร้อยแตงโมหนึ่งร้อยนาคน้อยหนึ่งร้อยนะคะ อันนี้ มี แตงโม
ครับ
ขอบคุณครับ
ยิ้ม นาคน้อยนะคะ นางอมรธนชัยนะคะร่วมบุญมาพร้อมกับนางบรรจงนะคะบรรจงนางบัวผ้านางทองนะคะค่ะถวายปู่ไผ่ตีบแม่ครู่สองร้อยยิ้มสองร้อยนะคะ ยิ้มสองร้อย
ขอบคุณครับ
นางสมัยกล้าหาญนะคะ พร้อมกับนางยานิสาชนิฐานะคะรวมบุญมาแม่ครู่สามร้อย ยิ้มสองร้อยนะคะรวมบุญมาสร้างมหาเจดีย์นะคะทุกบุญนะคะเด้อ
ครับขอบคุณครับ
ที่แม่ครู่พาสร้างได้ทุกคนนะคะ นาง นัท นัทฤกิจบ่
ครับนั่น
นัทนฤตานัทนั่นบ่
นั่น จากอ่านยากครับ <laughs> ตาม
ณัฐกิตาณัฐ
นั
ณัฐกฤตา
นัฐกิตา
กฤตกฤตาเขียนเขียนตกสบติ
เอออ่านยากอยู่เนาะค่ะ ค่ะแม่ครูสามร้อยยิ้มสองร้อยรวมบุญน้ำปูห้าร้อยนะคะยิ้มสองร้อยขอขอบบุญขอบคุณอ่านถึงอ่านผิดขอโทษหลายๆด้วยค่ะเด้อ
ตามเป็นเขียนเลยครับ
ตามเขียนแล้วเนี่ย
ค่ะเพราะว่าผู้เพิ่นเขียนอาจจะถือแม่ครูอาจจะอ่านผิด <laughs> ค่ะนางอนงขันทองนะคะรวมบุญมาพร้อมกับให้ยิ้มร้อยหนึ่งแม่ครูร้อยหนึ่งนะคะ
ซื้ออ่านยาก
สาธุค่ะ
ขอบพระคุณครับ
นี่นางภาวินีจำปาพันธ์นะคะรวมบุญมาแม่ครูนำร้อยหนึ่งยิ้มร้อยหนึ่งนาคน้อยนะคะนาคน้อยหนึ่งร้อย นาคน้อยหนึ่งร้อย ยิ้มหนึ่งร้อย
ขอบคุณครับ
นี่ค่ะ นางศรีวรรณนะคะ พร้อมกับให้ตีบให้ตับทางทีมงานมีแม่ครูกับยิ้มคนละร้อยนะคะ
ขอบคุณครับ
สาธุค่ะ นางกุลลิสานะคะโสภาพนะคะรวมถวายรวมสร้างนำให้ติปปูหนึ่งร้อยแม่ครู่หนึ่งโอ้บ่แม่นแม่ครู่ยิ้มยิ้มหนึ่งร้อยนากน้อยหนึ่งร้อย อ่าคนละหนึ่งร้อย
ขอบคุณครับ
อันนี้นางมาลีเหล่าสมบัตินะคะถวายสร้างมหาเจดีย์นะคะรวมของเง่านำ นะคะอันละพันนะคะ แม่ครู่ห้าร้อยยิ้มห้าร้อยสาธุเด้อค่ะเด้อ ให้ยิ้มทอนก็ได้ได้หลายแหละเห็นมึงเงินหน่อย <laughs> พ่อทอนเลยพ่อทอนเลยบอกว่า ค่ะค่ะทุกบุญเนาะค่ะที่แม่ครู่พาเฮ็ดพาสร้างขอให้อานิสงส์ในการกินการทานของ เอฟ ซี ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลได้เบิกบุญได้สู่ผู้สู่คนเด้อค่ะร่ำรวยขอให้ถูกหวยทุกคนนะคะ
สาธุ
ค่ะบอกบุญมื้ออื่นนะคะมื้ออื่นอย่าลืมเด้อค่ะมารวมบุญแม่ครู่ก็สินิมนต์พระเนาะค่ะมาฉันเช้ายามมื้อเช้าเริ่มตั้งแต่หนึ่งโมงเช้าเจ็ดนาฬิกาเด้อค่ะเด้อพร้อมกับถวายกลองยาวแล้วก็ถวายนางรำเนาะค่ะนางรำก็มีเจ้าภาพกับคุณแม่เอียก็ สมทวิน
สุภวินกับอัน
กับ ค่ะแม่สมทวินภูแม่น้ำกับคุณ
ออนิชา
อ่อนนิชาเนาะค่ะเพิ่นร่วมมานะคะจ่ายนางรำให้เป็นทีมงานของแม่ครูเนาะค่ะถึงมีนาคน้อยนี่ล่ะ
ครับผม
ค่ะพอได้ค่าข้าวต้มขนมเนาะค่ะ
ครับ
รำถวายปู่เพิ่นก็เลยว่าเออพ่อให้ทิปนางรำนำว่าซั่นว่าเนาะค่ะเนาะค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลาย
มีโรงทานด้วยนะครับ
ค่ะโรงทานเอ้ยอย่าลืมโรงทานพ่อสั่งแล้วแม่นบ่ไข่
ครับ
ค่ะไข่เดี๋ยวแม่
มีโรงทานด้วยนะ
ยิ้ม
เดี๋ยวแม่
ครับ
ยิ้มเหมาสวนบักแตงสวนหนึ่งเลยจ้ะ
ส่วนบักแตง
ของเยี่ยมบักแตงสวนหนึ่งของแม่ครูไข่ไข่ลวกหนึ่ง
ครับเอาแล้วครับ
<laughs> ไข่เหล่าหนึ่ง
ให้เรา
มีปลาทูด้วย
เออปลาทูพ่อกบแม่นว่าเป็นเจ้าภาพค่ะ
ครับ
อ่าผู้ใดเสนอหยังมากก็สั่งมาได้เดี๋ยวทางทีมงานเราจะจัดให้เด้อค่ะเด้อถ้าว่าสิเอาหยังแหน่เนาะค่ะบางเทื่อบางที่มันมันหลายอย่างเนาะค่ะอาจจะถ่ายให้เบิ่งบ่ทั่วถึงเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ถ่ายทำบ่ทั่วถึงบางเทื่อบางที่คนมันหลาย
ครับ
เนาะค่ะถึงมีวงดนตรีลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์ไอ้
ครับ มื้อวานนี้แอดยิมก็ได้ถ่าย
เออ
ไอ้หอฉันให้เบิ่งเมื่อกี้เรียบร้อยครับได้ถ่ายครับถ่ายทอดสดครับผมครับผม
โอ้ยงามหลายแม่ครูเบิ่งเออยิ้มถ่ายหยังก็ดีเด้
ครับ
ถ่ายให้เขาเจ้าเพิ่นได้เบิ่งเพิ่นอยู่ไกลเนาะ
ครับ ครับผม
ได้เห็นน้ำตกปู่
เออ
ได้เห็นหอปู่ตาได้ชมบรรยากาศที่หม้องเราสร้าง
เพราะว่ามันแล้วแล้วนะครับผม
ค่ะแล้วแล้วแล้วเพิ่นเพิ่นก็ต่อเติมเฮ็ดถนน
ครับผม ก็เหลือแต่ถนน
เพิ่นทำถนนเสร็จพู้นล่ะจั่งใดก็เลี้ยงปู่พญานาคจั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเพราะว่ามันต้องรอเวลาหลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะ
ครับ
อันนี้ก็นางเพ็ญนภามางิ้วเนาะค่ะนายจีรศักดิ์แก้วมา ค่ะ เพิ่นให้ค้าขายดีเนาะ ขอให้ได้เงินก้อนใหญ่ว่าซั่นค่ะเพิ่นร่วมบุญมาค่ะมีทิปให้แตงโมสองร้อยนากน้อยสองร้อยวันสองร้อยเนาะค่ะ นางน้อยกับแตงโมคนละสอง โอ้ติดกันดีได้เงินใหม่ สาธุค่ะอ่าบัดนี้นิมนต์ปู่
ไม่ได้ยังมือโอ้เล็กน้อยก็
ไม่ได้จักมือว่าติ หมุนหน้าหมุนหลังหมุนหมดละปู่เอ้ย แต่มื้อเช้านี้ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนะโมพุทธิภะคะวะโตพุทโธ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 
มาอีกแล้วนะโอ้ย วันที่หกว่าเริ่ม
ครับปู
เออ วันนี้วันที่หกอืม วันที่หกอืมเดือนอะไรเริ่มก
เดือน
พใช่ไหม
ก่อพ่อครับปู
วันที่หกกุมภาพันธ์ของห้าหกเจ็ด
อ่า ครับ
มือนี้เป็นมือฉันวันนี้มือนี้เป็นมือเต่ามือห้อมมือเอื้อมเป็นมือ เต้นรำ รักว่าเริ่ม
ครับปู
มือจะออกเด็ก
บอกเดี๋ยวสิปู
โอ้ยบักเด็ก
อืมมาคักวันนี้ออกเด็กอืมเนาะ
โอ้ยทันสมัยแต่
พ่อจะไปออกเด็กหลายคนหลายเรื่องพอว่าสั่ง เออเขาถือว่า ถามรุ่มหนึ่งได้ พ่อพ่อตกข่าวนะพ่อปัจจวาได้เนาะหอยฉันมันรู้เรื่องนะลูก
หมอสอบบ่ฮู้เรื่องปู่
เออถามรุ่มหนึ่งเรื่องบ่เคยเห็นบ่เขาออกข่าวเรื่อง
ครับปู
หมอสอบบ่ฮู้เรื่องเลย
เอออืมหัวหนึ่งมันปวดสมองหัวที่ท้องมันปวดหัวหัวที่ขามันใหญ่ๆมันก็ยังดีแล้ว อืมว่าไปขนาดเนาะ
ครับปู
เออวันที่หกกุมภาพันธ์ห้าหกเกิดอันใดคือพื้นชิ้นพื้นข้ามก็จะเปิดเทือกกันก็เริ่ม
ครับปู
มันมือบาปมือกำต่อจากของกันตัว
ครับ
คนเฮาขั้นเฮ็ดดีทำดีมันบ่ปรากฏความชั่วขึ้นได้เนาะ
ครับ
เออแต่ว่าได้ขายร้านฟันแข้งกันพอบนข้าวหลายคืนหลายอย่างเนาะ จิตใจของมนุษย์นี่มันยากที่จะย่างถึงอีเด้
ครับปู
ผู้คิดดีก็ดีผู้คิดชั่วก็ชั่วผู้คิดขาดบ่ถึงกับมือเริ่ม เออขาด้านฟันแข้งกันได้ทุกสิ่งทุกอย่างแย่ง ปนอืมซึ่งว่ามันของเจ้าของก็อยากเอามาเป็นของเจ้าของเอามาแล้วมันก็บ่ได้เฮ็ดให้เฮาเด่นขึ้นเด้มันจะหอนจะใหม่เด้อลูกเด้อ เพราะฉะนั้นลูกหลานจงทำดีคิดดีเออเฮาคิดดีถูกต้องปองร่ำคือยังมันก็จะดีขึ้นกับชีวิตของเฮาเออ แล้วแต่ไผถือเว้าแล้วแต่ไผถือว่าอันใดก็รับบ่ดีแล้วแต่ไผไผเขาเว้าได้เมื่อแต่เริ่ม
ครับปู
อืม เนาะ เออไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกินก็ช่างเขาเออไม่คู่ได้คู่ได้รับได้คู่ได้มันได้ร้ายก็ได้ร้ายว่าท่านว่าอืมได้ร้ายอยู่ คนบ่เชื่อไหมเรื่อง
ครับปู
พอได้ดีขึ้นนั้นคนบ่เชื่อ พอแต่จะคนเชื่อแต่เรื่อง
ครับปู่
ถ้าคนเชื่อแล้วมันอังเรื่อง
ครับ
อืมพอมันดังพอหรือพออืมโอ้ยคันมันดังก็เรียกเชื่อแต่น้องยืมเนาะ
ครับปู่
มันห้ามบ่ได้หรอกอืมห้ามน้ำบ่ให้ได้ห้ามไฟบ่ให้ลูกโชดท่วงก็ห้ามไม่ได้นะบางสิ่งบางอย่างเนาะถ้าเราถูกต้องความร่ำเฮาเฮ็ดหยังมันก็จะเริ่มคันคนอิจฉาตาร้อนเฮ็ดหยังมันก็ดับลงดับลงคือไฟมันหมดลงละยืม
ครับปู่
บ่สร้างบารมีเออมันจะความอิจฉาตาร้อนเห็นก็ว่าบ่เห็นได้เงินก็ว่าบ่ได้เงินอืมมันเปิดจังซั่นเฮ็ดหูหนวกตาบอดไปมันก็งงงเท่าๆไปจังซั่นน่ะเนาะเออปู่ตาก็บ่ได้เฮ็ดให้ไปเสียหายเด้อล่ะเนาะปู่ตาเออให้คติคำสอนใจลูกหลานเราก็ให้อืมมือความคิดความอ่านอันใดหูจักแยกแยะคือครอบครัวดีกับเป็นพ่อการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอืมความเชื่อส่วนบุคคลใช่ไหมยิ้ม
ครับปู่
อืมความเชื่อส่วนบุคคลได้เกิดปักเอ๋
ครับ
เฮาบ่คือกับบ่เป็นหยังอันนี้คือการเสี่ยงโชคคำว่าเสี่ยงโชคคันเฮาบ่มีบุญวาสนาบารมีเฮาบ่เคยสะสมทางบุญมาแต่ชาติก่อนมันก็บ่ปรากฏขึ้นกับมือเด้อยิ้ม
ครับปู่
เออคนเฮาต้องสะสมสร้างบุญมากี่ภพกี่ชาติกว่าจะถึงปัจจุบันชาตินี้ในเมื่อเราไม่รับรู้อดีตชาติเราชาตินี้เรารู้แล้วอืมผู้ตาผ้าเฮ็ดผ้าฉางกับหอยเข็นน้ำพึ่งไปแล้วลูกเด้อไม่วันไหนก็วันหนึ่งที่เราจะสำเร็จอืมสำเร็จก็คือความอดทนความขยันหมั่นเพียรความตั้งจิตตั้งใจเอออยากมาเป็นบริวารอยากมาเป็นลูกศิษย์ลูกหาปู่ตาหรือปู่ดื้อปู่บุญคุ้มปู่พุ่มปู่ชื่อพระขาวของเฮาน้อมจิตน้อมใจเออถวายกายและวาจาอืมผู้นั้นคนบ่มือเงินดอกพอมือจะน้ำมันละเออเอาน้ำมาถวายจักแพ็คนึงแพ็คนึงก็ได้บุญเยี่ยมคนกินเข้าไปก็ผู้คนหิวมันบ่เยี่ยม
ครับปู่
กินเข้าไปช่วยชีวิตคนใดชื่นใจบุญกุศลกระตกอยู่ที่เฮาเข้าใจงั้น
เข้าใจครับ
ข้าวน้ำคือกันถวายข้าวถวายน้ำย่ำหิวหิวบ่มีข้าวกินหิวหลายบ่ยิ้มเมื่อยหลายบ่
เมื่อยหลายครับ
คันเอาข้าวเข้าปากแล้วยำมันมือแห้งแล้วเรื่อย
ครับปู่
ป่วยอยู่กับฟื้นได้นอนเข่านอนน้ำคุ้นเข่าคุ้นน้ำผู้ให้เฮามาเขาก็ได้บุญได้กุศลเข้าใจงั้น
ครับ
เออมันว่าเป็นเงินเป็นช่องข้ามก็ว่าเป็นหยังดอกเออมือน้ำมือง่ายมือส่งปอกส่งพักมือไข่มดดอกมดแดงกามาตอนผู้จาเด้
<laughs>
เราเริ่ม
ครับ
เออไปพุ่งกินปลามากพี่กินเขาไปพุ่งกินเรามากพี่กินเบียร์เพราะฉะนั้น คือไปหาแต่เพื่อนอยู่เรื่อยๆจะไปหาออกเกลือกูเนี่ย
ครับปู
คือไปกินเบียร์เย็นๆแต่ว่าเขียวว่องวองเลยคือไปกินเบียร์มันเกิดเขียว
ครับปู
อืม เออไปข้างพุ่มกับไปดอกพุ่มน่ะอืมข้างห้องไปขายก็ขอนแก่นเมืองขอนแก่นบอก
ครับ
เออโอกาสงาฟ้าไม้คุณราก็คือได้ไปอืมแต่ว่าสำหรับงวดนี้แม่ครู่อ้างต่อเหลือเกินเนาะ
ครับปู
บุญล้วนๆแม่ครู่พาเฮ็ดบุญล้วนๆเริ่ม
ครับ
เริ่มก็ไปกลมแล้วเริ่มเด้อ
ครับ
เฮ็ดบุญก็ไปกลมแล้วอีนั่งงานหน่อยเด้อแล้วหน้าบุญห้อยขังคือกัน
เจ้าค่ะ
ครับผม
เฮียผู้ให้เฮียดังแม่เฮียดังแม่ก้มหน้าก้มหลังเดี๋ยวคือยันต้องรถด้วยเนี่ย
<laughs>
โอ้ยอย่ายันตะปู
ยันต้องเชื่อนึงกับมันบ่ตายมาเริ่ม
พอแห้งแล้ว
ครับบ่ตายบ่ปู
มันพ่อเงาเงาคือคือพ่อเว่าง่ายนี่ละอืม
ยันหอยสังลงรถติปู
ยันต้องรถแล้ววันนี้ยันยันติดรถด้วย
เออบ่ บ่ได้แต่อันปูยันตัว
อืม ยันให้มันติดรถเข้าไปนะมันบอกว่าชักมันเปียเอ็ดเอ็ด
ค่ะ
เออให้มันเปียเอ็ดเอ็ดเปียกับพ่อแม่อืม อืมมันใช้อยากรถครับเป็นยังไงเรื่อง
เรียบร้อย
ยันใส่ดากรถเจ้าของเลยติปู
สาธุครับ
ให้มันเดี๋ยวมันครัวทำมันคือว่าหนักว่าค่า
ครับ
อืมให้มันอย่างแบบปึ้งครับเป็นยังไงเรื่อง
จัดรถปู
จัดเลยปู
อืมการใช้
ยันมันก็คักรถปู
เออการใช้รถให้มันยึดแปดแปดรถเนาะเรื่องเนาะ
ครับสาธุครับ
<laughs> ครับ
ครับสาธุครับ
มันยากหลายหน่อยอืมอ่ะรับขันอืมลูกร้านร้ายผู้ร้ายคนร้ายชื่อเสียงเรียงนามเพื่อร่วมบุญมา ด้วยใจบริสุทธิ์และสัตย์ซื่อเด้ออีพอเด้อนางดุลสิทธิเสนาร่วมบุญกับอีพ่อจื้อปู่ตาหนึ่งพันบาทเอาเอาไปใส่เร็วอืมมันใกล้จะเต็มหรือยังยังไม่ตรวจเลยเนาะอืมมันรู้ว่ามันขาดกี่บาทอืม อันนี้นางชมทวินภูแม่น้ำข้านางรำพร้อมกับนอสวรรณรัตน์ภูแม่น้ำร่วมกับคุ้มข้างบุญมาอาหางมือโขกมือหลังมือโขกมือหมานเด้อลูกเด้อหางมืออยู่ได้อืม อันนี้ก็เอฟคือสายบุญร่วมบุญมาเฮ็ดอัญญะดูว่ามันเขียวยืมอืมเนาะ
ครับปู
เออมือนั่งสมบัติ นายกิตนันน้อยสุวรรณาว่าแต่มือจึกมือจับเอาพอถืออันก็ก็ให้แล้วลูกเด้อนางอมรนายบรรจงนางบรรจงนางบัวผ้าเออนางช่อง นางอัมพรอืมก็ว่าพ่อหูจักระดับพ่อประกาศจะได้ดอก นางสุธาพรมือนางสมัยอืมยานิสาชนิสาอืม นางมารีร่วมกับคุ้มข้างบุญข้างมหาเจดีย์นางกรุงริสานางศรีวันผ้าวินี อืมนางอนงนัทจิตนัทตากับมืออย่างบุญนัทจือคือตาตาบุญงาม
อ่านยากยากปู
หายมือโขกมือรับมือโขกมือหมานคู่ขู่คู่คงรำด้วยแล้วกูก็จะเริ่มจะเริ่มทำมาค่ะคืนอันนี้มือช่องแดงพ่อมืออังอังเปาเจ๊เอือเจ๊เอือใครเจ๊เอือ เออผ่านมาทั้งช่องแตงโมได้อพอเด้อหนูชื่อนางสาวสดสวยหน้าหาจ้าอืมร่วมถวายมหาเจดีย์ได้อพอหนึ่งหมื่นกับเจ็ดสิบเอ็ดบาทได้อพอเด้อข้างมันระยะไกลร้ายว่ากันลูกบุญยังบ่ถึงยังบ่หอดเด้อฝากแต่ตึบแต่จับมาน้ำ เออหางมาคู่น้ำว่ากันระยะทางสามสองหาว่ากันอู้ประชาเขาคือใกล้กระจาย เดี๋ยวพอจะร่วมทางหายก็งวดถึงมาอยู่เด้อเออนั่งสวยๆข้าอยากมากอื้อๆน่ะจากสามร้อยยี่สิบห้าให้เหลือสิบเก้าสิบเก้ากิโลนะลูกนะให้ได้มาหาพ่อนะลูกนะเอาเจริญเจริญลูกถึงมือแห้งอืมทำมากค่ะคือย่นเอาไปได้เรื่องจากสามสองหาเป็นสิบเก้ามันบ่มีปัญหาดิ
ครับปู คันยนต์ลงมามาหาปูได้เลยบ่ปู
ปัญญาคือมาบ่ได้มันแห้งไก่กว่าเก่าคลิปเก่านะแม่บ่ล่ะอืม
ครับปู ครับ ครับ
เออนางบงกฎบุญประชมพร้อมกับนางบัวได้เอาหายมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองแล้วก็ทองไหลเข้ามานะลูกนะ อันนี้มันผู้ใหญ่นี่คือมันอยู่ข้างใต้ก็เกิด นางรจนา